กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับช่องบิลลี่บ้านผลบอลนะครับ เราพบกันเป็นประจำทุกวัน วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ เราหยุดวันจันทร์หนึ่งวัน ที่เหลือ หก วันต่อสัปดาห์เนี่ย เราเองนำทีเด็ดมาวิเคราะห์มาฟันธงกันให้คุณผู้ชมได้วิเคราะห์แล้วก็นำไปพิจารณาก่อนที่จะลงทุนกันอย่างฟรีๆเลยนะครับ เราเองเจตนาสร้างช anel มาที่ตรงนี้เพื่อเป็น เพื่อเป็นเรียกว่าอะไรอะช่องทางให้แฟนบอลให้นักลงทุนฟุตบอลทุกคนได้มีช anel แล้วก็ได้มีคนที่แนะนำแนะนำแนวทางแบบจริงใจโดยที่ไม่ได้เป็นคนของเว็บอะไรใดๆให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับ เราเองจะคัดมาเนื้อๆเน้นๆทุกวันนะครับ วันละห้าคู่ให้กับคุณผู้ชม ก็อย่าลืมครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา คู่แรกครับ ไปกันที่ฟุตบอลไทยลีกก่อนครับคุณผู้ชม วันนี้วันอาทิตย์มีเตะกันสองคู่นะครับ ซึ่งคู่ที่เรานำมาวันนี้คู่แรกก็เป็นนครปฐมยูไนเต็ดทีมอันดับหกพบกับโปลิศเทโรนะครับ ทีมอันดับสิบสี่ของตารางปีนี้ผลงานไม่ค่อยดีครับ เทโรออกสตาร์ทมาอยู่ในอันดับท้ายตารางเลยนะครับ สิบสี่จากสิบหกทีมนะครับ เราไปเช็คความพร้อมของทั้งสองทีมกันสักเล็กน้อยครับ ก่อนที่เราจะวิเคราะห์และฟันธงกันนะครับ ทางด้านเจ้าถิ่นนะครับ เสือป่าราชาอย่างนครปฐมยูไนเต็ดเนี่ยเมื่อก่อนเป็นหมูป่าเขี้ยวตันนะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเสือป่าราชาแล้วนะครับ ล่าสุดฟอร์มสะดุดเล็กน้อยครับ หลังจากที่บุกไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ และพวกเขาก็เพิ่งจะพ่ายให้กับเมืองเมืองทองมานะครับ และต้องทำให้สถิติเนี่ยห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับทำได้เพียงชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งถือว่าก็ยังผลงานได้ดีสำหรับการที่กลับขึ้นชั้นมาในรอบสิบกว่าปีเลยนะครับ งานนี้ได้เล่นในถิ่นตัวเองด้วยนะครับ น่าจะทำให้การมาเยือนเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับอ่าขออภัยครับ การที่จะทำออกมาได้ดีนะครับ จะรับมือกับทีมเยือนได้อย่างดีนะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดขออภัยด้วยนะครับมึนๆครับยังเช้าอยู่สำหรับความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับ ถือว่าครบเครื่องครับ ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแต่อย่างใด ตัวหลักของทีมเนี่ยสามารถลงสนามได้ตามเดิม คาดว่าเกมนี้นะครับกุนซืออย่างทางด้านอักบานาวาสเนี่ยจะส่งกองหลังอย่างนัตตินัททีครับน้อยสุวรรณอ่ะน้อยวิไลนะครับขออภัย แล้วก็โชคชัยชูชัย อามิรารีเซอร์จินี่ครับ และอนุกร สางรำนะครับลงมาเป็นประการหลักในแนวรับ ส่วนกองกลางเนี่ยจะใช้ทางด้านจิตปัญญาทิสุ ณัฐนันท์เบี้ยสำลิด เลสลี่อัปโบและก็ทางด้านอาทิตย์เบิร์ก ลงมาปั่นป่วนคู่แข่งในแดนกลางนะครับเพื่อที่จะสร้างจังหวะบุก แล้วก็ส่วนกองหน้าครับจะใช้ทางด้านของอาเดโฟลาลิน ดูโรซิมี่แล้วก็ทา ทาคุอิโตะนะครับ ศูนย์หน้าชาวญี่ปุ่นที่รูปร่างตัวเล็กครับพอชนาทิพย์เลยแต่ว่า โอ้จบสกอร์นี่โหดมากครับคาดว่าจะเป็นตัวหลักที่จะลงมาระเบิดตะข่าย เทโรในวันนี้ ส่วนความพร้อมของเทโรบ้างครับ มังกรโล่เงินครับโปลิศเทโร เอฟ ซี เนี่ยฟอร์มกำลังบู่นะครับ หลังจากที่ล่าสุดก็เพิ่งจะพ่ายกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หนึ่งสอง คาบ้านตัวเองครับทำให้เวลานี้สถิติห้านัดหลังสุดทำได้เพียงชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสามครับเกมนี้ต้องแก้ไขข้อบกพร่องกันหลายจุดเลยทีเดียวโดยเฉพาะเกมรับนะครับที่ยังมีปัญหาอยู่ สำหรับความพร้อมของทีมครับไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแต่อย่างใดนะครับตัวหลักเนี่ย ยังสามารถลงสนามได้ปกติ คาดว่าโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชติเนี่ยกุนซือของทีมเนี่ยจะใช้แผงหลังเป็นทางด้านจิรวัฒน์ทองแสงพราว ไอแซคคอนนี่ อับดุลฮาฟิสเบือราเฮงครับและอดิศักดิ์ซอสูงเนิน ลงมาเล่นในแนวรับนะครับส่วนแดนกลางครับคาดว่าจะใช้เอกชัยสำเรเวลิงตัน พีออรี่ครับ เดนิส วิลลานูเอวานะครับแล้วก็สรวิทย์พานทองที่จะคอยสร้างสรรค์ในเกมในแดนกลางโดยกองหน้าก็จะมีทางด้านของควาเม่คาลีคาลีนะครับและทางด้านของวูกึนยอง ศูนย์หน้าชาวเกาหลีใต้จะคอยยืนล่าตะข่ายให้กับโปลิศเทโรนะครับโดยฟอร์มห้านัดหลังสุดของ นครปฐมเองเนี่ยอย่างที่บอกไปครับว่าชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับมีเสมอการท่าเรือ สองสอง ชนะราชบุรี หนึ่งศูนย์ เสมอ พีทีประจวบ สองสอง ครับชนะอุทัยธานี สองหนึ่ง แล้วก็แพ้เมืองทองยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อสาม ส่วนโปลิศเทโรครับ ผลงานห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามครับมีเสมอ บี จี สองสอง แพ้การท่าเรือ หนึ่งสาม ชนะชลบุรี สามสอง ครับแพ้ราชบุรี หนึ่งต่อหก เละเทะเลยนะครับและนัดล่าสุดเพิ่งจะพ่ายกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสองครับ ส่วนผลงานการเจอกัน ของทั้งสองทีมนะครับก็ต้องย้อนกลับไปนู่นเลยนะ ปี สองพันแปด สองพันเก้า นู่นเลยนะครับก็มีเนี่ยครับเทโรชนะ สามหนึ่ง นครปฐมแพ้ ศูนย์สอง นครปฐมชนะ หนึ่งศูนย์ เทโรชนะ สามศูนย์ เทโรชนะ สองหนึ่ง ก็คือเทโรเนี่ยสถิติการพบกันของทั้งสองทีม head to head เนี่ยคมอยู่นะครับเทโรชนะสี่แล้วก็นครปฐมชนะเพียงแค่หนึ่ง คู่นี้ครับอย่างที่บอกไปครับว่าฟอร์มน้องใหม่ฟอร์มแรงนะครับนครปฐมเนี่ยถือว่าเพิ่งแพ้ไปแค่ หนึ่งเกมเองถือว่าฟอร์มในโหดใช้ได้ครับ ใช่ไหม ใช่แพ้ ใช่ครับแพ้ <laughs> แพ้แค่หนึ่งเกมนะครับ แล้ววันนี้เล่นในบ้านครับ พวกเขาเนี่ยเป็นอ่ารองด้วยนะรอง ศูนย์จุดสองห้า ครับแต่ว่าฟอร์มแรงขนาดนี้โอ้โหไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนครับเพราะฉะนั้นรองเจ้าบ้านไปได้เลยครับไม่ต้องคิดเยอะครับกดนครปฐมพบสามแต้มอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อไปครับเราไปกันที่ ชลบุรี เอฟ ซี ทีมอันดับเก้าพบกับอุทัยธานี เอฟ ซี ทีมอันดับสิบหกครับ คู่นี้เนี่ยราคาชลบุรีต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับคุณผู้ชม เราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันสักนิดหนึ่งครับ ชลบุรี เอฟ ซี เองเนี่ยได้พักมากว่าสองสัปดาห์นะครับหลังจากที่โปรแกรมที่จะต้องพบกับสุโขทัย เอฟ ซี เมื่อสัปดาห์ที่แล้วถูกเลื่อนออกไปนะครับเนื่องจากแข้งชลบุรีหลายรายนะครับติดภารกิจไปรับใช้ชาติในฟุตบอลเอเชียนเกม แต่ว่าตอนนี้ตกรอบหมดแล้วนะครับก็กลับประเทศไทยกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเกมนี้ครับช้างศึกชุดเอเชียนเกมเนี่ยจะกลับมาช่วยทีมฉลามชลอีกครั้งนะครับหลังจากที่ไทยตกรอบสิบหกทีมสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจักรพงษ์แสงมาหุงพงศกรตีศาสตร์ ธงชัยทองฉ่ำพิทักษ์พิมพ์แป้ยศกรบุรพานะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเชื่อว่าทุกคนอ่าเชื่อขออภัยครับเชื่อว่ากุนซืออย่างโมโกโตะ มาโกโตะนะครับ เทกุโมเทกุระโมรินะครับ จะยังไม่ใช้งานแข้งดาวรุ่งเหล่านี้นะครับโดยจะให้นั่งเป็นสำรองไปก่อนว่าอาจจะมีอาการอ่อนล้าได้นะครับสำหรับการจัดทัพเนี่ยคาดว่าเทกุก็จะจัดทัพแนวรับเป็นทางด้านของบุคคอรี่แหลมดีครับอีซานตงยานิกเอมโบเน่ครับแล้วก็ฉัตรมงคลเรืองรัตนโรจน์โดยจะมีกฤษดากาแมนกับสหรัฐสนธิสวัสดิ์นะครับยืนเป็นคู่มิดฟิลด์ส่วนในแนวรุกน่าจะใช้ชานรงค์พรหมศรีแก้วกับเบนจามินเดวิดแล้วก็มูริโลรวมถึงวิลเลียน ลิล่านะครับ ส่วน ทีมเยือนอย่างอุทัยธานี เอฟ ซี ครับน้องใหม่ไทยลีกเนี่ย สามารถปลดล็อกใน เกมที่ผ่านมานะครับหลังจากที่เปิดบ้านเฉือนราชบุรี เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูศูนย์แต่พวกเขาเองก็ยังคงรั้งบ๊วยของตารางครับซึ่งก็เพิ่งจะมีสามแต้มจากการลงสนามสนามห้านัดนะครับนอกนั้นเนี่ยแพ้รวดเลยเชื่อว่าชัยชนะนัดแรกเนี่ยจะสร้างความมั่นใจความฮึกเหิมให้กับทีมได้ไม่น้อยนะครับถึงแม้อันดับตารางจะไม่ดีนักก็ตามคาดว่าเกมนี้ทางด้านของมิคาเอลสเตรากุนซือชาวสวีเดนเนี่ยจะยึดผู้เล่นชุดเดิมต่อไปครับในระบบสี่อ่ะระบบ สาม สี่ สาม นะครับโดยใช้สามเซนเตอร์แบ็กได้แก่ทางด้านของบินเนอร์เอนริเก้นะครับวัฒนาภายนุ่ม และพศวีเหมือนมาศนะครับโดย แผงกองกลางจะประกอบไปด้วยเจมส์เบอร์เรดฟอร์ดนะครับจีโรนอัมมัด ซาราลัมโบสซาราลัมบุส และเอฟานดอเลาะในขณะที่แนวรุกก็คาดว่าจะใช้ทางด้านริคาโดซานโตสครับเป็นกองหน้าตัวเป้า ขนาบข้างด้วยตัวริมเส้นอย่างอ่องทูนะครับทีมชาติเมียนมาและทางด้านของ อ่าทางด้านของชิโกซีเอมบ้านะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของชลบุรี เอฟ ซี เองเนี่ย ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองครับก็มีแพ้บีจีปทุมศูนย์หนึ่งเสมอตราด สองสอง เสมอขอนแก่นศูนย์ศูนย์ครับแพ้โปลิศเทโร ขออภัยครับโปลิศเทโร สองสาม แล้วก็ชนะลำพูนวอริเออร์ได้ หนึ่งศูนย์ ในเกมไทยลีกนัดล่าสุดนะครับ ส่วนสถิติของสุโขทัย อุทัยธานี เอฟ ซี บ้างครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งนะครับแพ้ไปถึงสี่นะครับแพ้ทูแบงคอก หนึ่งสี่ แพ้รีโอเชียงราย ศูนย์สาม ครับแพ้พีจีปทุม ศูนย์สอง แพ้นครปฐม หนึ่งสอง และนัดล่าสุดในไทยลีกเพิ่งจะชนะ ได้เป็นนัดแรกนะครับด้วยการชนะราชบุรีหนึ่งประตูต่อศูนย์ ทั้งสองทีมเนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับ คู่นี้ครับชลบุรีต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับการที่เล่นในบ้านแล้วก็ฟอร์มการเล่นก็ดีกว่าเล็กน้อยครับปัจจุบันก็อยู่ในอันดับเก้าของตารางส่วนอุทัยธานีอยู่เนี่ยรองบ๊วยเลยนะครับการที่ต่อเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยผมว่าชลบุรียิงได้ครับหนึ่งเม็ดสองเม็ดมีแน่นอนเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับกดชลบุรีทีเด็ดแน่นอนครับ คู่ต่อไปครับคุณผู้ชมเราไปกันที่ ฟุตบอลลาลิกาสเปนกันบ้างครับ เป็นทางด้าน สักครู่นะครับ แอตเลติโกมาดริดครับจะพบกับคาดิสแอตมาดริดทีมอันดับที่ห้านะครับส่วนคาดิสทีมอันดับที่เก้าเจอกันทีไรเนี่ยผลมักจะออกมาทางแอตมาดริดชนะนะครับ โดยผลงานการเจอกันเนี่ย เจอกันทั้งหมดสิบเกมเนี่ยแอตมาดริดชนะไปได้หกนะครับซึ่ง คาดิสเองชนะได้เพียงครั้งเดียวนอกนั้นเสมอกันนะครับคาดิสเองอ่าส่วนทางแอตเลติโกมาดริดเนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มที่มั่นใจเอามากๆครับพวกเขาเนี่ยเล่นในบ้านชนะมาสิบเอ็ดนัดติดต่อแล้วนะครับและวันนี้ก็คิดว่าน่าจะชนะอีกนะครับคุณผู้ชมและผมมั่นใจว่าการที่แอตมาดริดต่อแค่ หนึ่งจุดห้า เนี่ย น้อยไปซะอีกครับเพราะว่ายิงสองเม็ดสามเม็ดมีแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับค่อนข้างมั่นใจครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงไปเลยครับไม่ต้องเสียเวลาไปวิเคราะห์กันเยอะครับ ฟันธงครับแอตมาดริดพิชิตชัยครับ คู่ต่อไปครับเราไปกันที่ แบล็กเบิร์นโรเวอร์พบกับเลสเตอร์ซิตี้ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันครับ แบล็กเบิร์นโรเวอร์ทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตารางนะครับส่วนมาอ่าเลสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่สองครับ มีอะไรให้เราได้วิเคราะห์ดูไหม ไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าผมเองได้หาข้อมูลมาเป็นบางส่วนแล้วนะครับคุณผู้ชม แบล็คเบิร์นโรเวอร์เนี่ยยังคงทำผลงานได้อย่าง ไม่ดีเท่าที่ควรครับก็คือ แพ้ไปซะเยอะครับสวนทางกับเลสเตอร์ซิตี้ที่ชนะเกมเยือนมาเจ็ดจากแปดนัดหลังสุดแล้วนะครับ แล้วเกมที่แพ้ล่าสุดก็คือเอาสำรองลงเจอกับลิเวอร์พูลนะครับเพื่อหวังทำคะแนนในลีกให้ดีที่สุด นะครับ นัดที่ไปแพ้ลิเวอร์พูลคือบอลถ้วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้เล่นตัวหลักเนี่ยจะกลับมาในเกมนี้นะครับน่าจะพร้อมลงสนามทุกคนเพราะว่าเป้าหมายของ เลสเตอร์ซิตี้ปีนี้เนี่ยต้องการกลับขึ้นชั้นในพรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดของอังกฤษให้ได้ภายในปีเดียวเนี่ยนะครับ เขาประกาศชัดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ย เลสเตอร์ซิตี้ต่อ ศูนย์จุดห้า กับการที่เขาเป็นจ่าฝูงและฟอร์มร้อนแรงขนาดนี้นะครับ มาเล่นเป็นทีมเยือนแปดนัดเนี่ยชนะไปถึงเจ็ด โอ้โหแล้วอานัดที่แพ้ลิเวอร์พูลก็คือเป็นบอลถ้วยไม่ได้ส่งตัวหลักลง เรียกได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยยังได้นะครับสำหรับการมาเล่นเป็นทีมเยือนแล้วมาเจอทีมระดับนี้เนี่ย ผมว่าคู่นี้ทำเงินให้กับคุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนครับเลสเตอร์ต่อแค่ ศูนย์จุดห้า เนี่ย หวานเจี๊ยบกับคู่นี้ฟันธงไปเลยครับกดเลสเตอร์ คุณจะเจอชัยชนะอย่างแน่นอนครับ แล้วคู่สุดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลเจลีกกันบ้างครับ เอฟ ซี โตเกียว จะพบกับ กัมบะโอซาก้านะครับ เอฟ ซี โตเกียวทีมอันดับที่สิบของตารางครับส่วนกัมบะอันดับที่สิบเอ็ดคู่นี้โตเกียวต่อเสมอนะครับ เออพูดถึงเจลีกแล้วเมื่อวานนี้สุภโชคยิงอีกแล้วใช่ไหม โอ้โหโหดมากครับยิง เกมแล้วอ่ะ จากแปดนัดที่ได้ลงสนามนะครับ ขออภัยครับ อ่า ไม่รู้กี่เกมจำไม่ได้แต่สุภโชคยิงไปแล้วเจ็ดลูกนะครับซึ่งสถิติของชนาธิปเนี่ยนักเตะไทยที่ยิงมากที่สุดในเจลีกในฤดูกาลเดียวคือชนาธิปนะครับยิงแปดลูก แล้วเจลีกยังเหลืออีกตั้งหลายแมตช์ครับ เนี่ยครับ เขาบอกว่า สุภโชคสารชาติครับต้องการอีกเพียงแค่ สองประตูครับถ้าเกิดยิงลูกเดียวก็จะเท่ากับชนาธิปนะครับถ้ายิงอีกสองประตูก็จะทำลายสถิติชนาธิปเลยนะครับจะเป็นคนไทยที่ ยิงได้สูงที่สุดยิงได้มากที่สุดนะครับ ใน เจลีกสำหรับนักเตะไทยนะครับ แต่มันที่มันแปลกใจนิดนึงก็คือชนะอ่าเจ้าสุภโชคเนี่ยกำลังเล่นดีเลยนะ อยู่ๆก็เปลี่ยนตัวออกในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเฉยเลย นะครับ เนี่ยครับนาทีที่ห้าสิบเอ็ดครับ ยิงได้ สองหนึ่ง จากสุภโชคนะครับมี กองหน้าตัวนึงยิงไปติดบล็อกครับแล้วก็สุภโชคเนี่ยซ้ำเข้าไปอย่างสวยงามนะครับ ยิงไปเจ็ดลูกแล้วนะครับเหลือแค่ลูกเดียวจะทำลายสถิติชนาธิปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับเจลีกเหลือกี่เกมเนี่ยผมขอดูก่อน เจลีกเหลืออีกห้าเกมครับต้องการอีกสองลูกผมว่าเจ้าเช็คทำได้นะ ถ้ามิชาเองไม่ไม่โรคจิตแบบอยู่ๆก็ drop เขานะครับ คือคนนี้ชอบแปลกนะครับเล่นดีแล้วเปลี่ยนออกมันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอฟ ซี โตเกียวไปดูซิว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมให้เราวิเคราะห์ หรือว่า ดูประกอบการตัดสินใจก่อนที่จะฟันธงกันนะครับ สยามคลิกเหรอสยามคลิกก็จะเป็นสถิตินะครับเล็กน้อย เนี่ยครับ สถิติการพบกันเนี่ยห้านัดหลังสุดใน เอฟ ซี โตเกียวเป็นเจ้าบ้านครับชนะไปสี่ เสมอหนึ่งครับไม่แพ้ทางด้านของกัมบะเลยนะครับ ส่วน ฟอร์มการเล่น หกนัดหลังสุดของ เอฟ ซี โตเกียวเนี่ยชนะสอง เสมอหนึ่งแพ้สามก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีเสมอวิสเซลโกเบ แพ้อวิสปาฟุกุโอกะนะครับชนะอวิสปาฟุกุโอกะแพ้อวิสปาโอ้ทำไมเจอกันบ่อยอย่างนี้เจอเจลีกไปต่อด้วยเจอบอลถ้วยอีกสองเกมติดโอ้โห เบื่อเลยอะเจอทีมเดินสามรอบนะครับใครมันจัดโปรแกรมวะเนี่ย แล้วก็ มีแพ้คาวาซากิฟรอนตาเล่ครับในเจลีก หนึ่งศูนย์ ปิดท้ายด้วยการชนะเนี่ยนัดล่าสุดนะครับชนะซากันโตสุในเจลีกไป สามสอง ครับส่วนผลงานของของกัมบะเนี่ยต้องใช้คำว่าไม่ดีเลยครับหกนัดหลังสุดเนี่ยพวกเขา ไม่ชนะเลยครับเสมอสองและแพ้ไปถึงสี่ครับมีเสมอซากันโตสุ หนึ่งหนึ่งครับแพ้คอนซาโดเลซัปโปโรของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติ สี่ศูนย์ แพ้อูราวะเรดไดมอนด์ครับ ของเจ้าบุ๊กกับเอกนิษฐ์ปัญญา ศูนย์หนึ่ง ก็แพ้อุราวะเรด สามศูนย์ ครับในศึก นาบิสโก้คัพครับเป็นศึกบอลถ้วยของญี่ปุ่นเขานะครับ แล้วก็มีเสมออันบิเล็กนิงาตะ หนึ่งหนึ่ง ครับแล้วนัดล่าสุดนะพวกเขาเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับอุราวะเรดไดมอนด์ไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับ ว่าผลงานไม่ค่อยดีครับ ทัศนะกันเลยแล้วกันนะครับ สองคู่นี้พบกันเนี่ยอย่างที่บอกไปครับมักจะจบลงด้วยการชัยชนะของเจ้าบ้านนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยที่ เอฟ ซี โตเกียวเป็นเจ้าบ้านเนี่ยชนะไปถึงสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้เลยนะครับส่วนฟอร์มการเล่นของ เอฟ ซี โตเกียวเองเนี่ยก็ยังคงไม่แน่นอนเท่าไหร่แต่ถ้า ดูไปทาง ทีมผู้มาเยือนอย่างกามาโอซาก้าที่หกนัดหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แพ้ไปถึงสี่เสมอแค่สองวันนี้มาเป็นทีมเยือนอีกผมว่า ไม่รอดครับไม่รอด เอฟ ซี โตเกียวแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับ กด เอฟ ซี โตเกียว มีเงินไปเที่ยวอย่างแน่นอนครับ ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์และฟันธง ฟุตบอลประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับเข้าสู่เดือนที่สิบของปีแล้วนะครับอีกแป๊บเดียวก็จะปีใหม่ปีสองพันยี่สิบสี่แล้วเร็วมากนะครับตอนนี้มีเอเชียนเกมแข่งปีหน้ามีโอลิมปิกต่อนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเชียร์กันต่อเนื่องครับแล้วก็แสดงความยินดีกับบิวนะครับ ภูริพลภูริพลอะไรนะ บิว ภูริพลนะที่คว้าเหรียญเงิน ใน ศึกเอเชียนเกมร้อยเมตรชายได้สำเร็จครับส่วนทางด้านของ ต้าสรอัดเนี่ยน่าเสียดายครับที่ออกสตาร์ทด้วยการฟาวนะครับถูกแพ้ฟาวไปเฉยเลยครับเสียดายมากครับ เอาไม่เป็นไรครับอย่างน้อย ทีมกีฬาไทยมีเหรียญเงินจากเอเชียนเกมครั้งนี้แล้วนะครับแพ้จีนไปแค่โหเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองนะครับเกือบจะเป็นคนไทยคนแรกอยู่นะครับน้องบิวที่วิ่งได้ต่ำกว่าสิบครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งอายุสิบเจ็ดเนี่ยมีโอกาสที่จะทำลายสถิติ แน่นอนตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเป็นเจ้าของสถิติใหม่ของวิ่งร้อยเมตรของประเทศไทยแล้วนะครับ สิบจุดศูนย์สอง วินาทีนะครับเหลือแค่ต่ำกว่าสิบเท่านั้นเองถือว่าจะ โคตรโหดเลยนะแล้วตอนน้องเพิ่งอายุสิบเจ็ดเนี่ยยังมีเวลาที่จะสร้างสถิติได้อีกมากมายก็เป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็ทัพนักกีฬาและนักกีฬาทุกคนของทีมชาติไทยในเอเชียนเกมครั้งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ดูจากเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานและผมบิลลี่บ้านผลบอลเนี่ยนะครับและพบกันใหม่วันอังคารครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ